โอเค สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PongsadhornCh นะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์คลาสสามกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมก็อยู่กับอาชีพ อ่า Soul Reaper นะครับ หรือว่า เอส อาร์ ของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวมา ลอง อ่า test damage ให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่า อ่าระหว่าง Shadow นะครับผม Shadow อ่าฟรีนะครับ Shadow Boost อ่า Booster เนาะที่เราได้ฟรีมาตอนเลเวลหนึ่งร้อยนะครับผมของอาชีพ Soul Reaper นะครับ <coughs> ถ้าเราเปลี่ยนเป็น Shadow อ่า Soul Reaper Armor เนาะอันนี้เราก็ใส่กับอ่าเทวันโดด้วยเนาะสองข้างนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นไม่ใช่เป็นรองเท้า Shadow นะพอดีว่าผมยังไม่มีงบไปทำนะครับผมคืองบหมดนะแค่ซื้อไอ้สามตัวเนี้ยนะครับมี Shadow อ่า Soul Reaper Shadow Armor เนาะบวกเก้านะครับ Taekwondo อ่า Shadow Weapon บวกเก้าแล้วก็ Taekwondo Shadow Shield บวกเก้าเนาะงบก็หมดแล้วเนาะไอไททันนี่คือเอามาจาก Bishop เนาะ ใส่ให้มันครบนะครับรองเท้าผมก็ขอเป็นใส่เป็นอ่า All Res ไปแทนละกันนะครับผมก็น่าจะเสริม damage ได้มากกว่าเนาะเพราะว่า รองเท้าอ่า Soul Reaper เนาะมันคุณสมบัติคือมันลด cooldown ของ skill อ่า Soul อ่า Soul Harvest เนาะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับเพราะว่ามันเขียนว่าเป็น ไอ อ่าโอเคครับก็คือลด cooldown ของ Soul Harvest เนาะพอดีผมไปอ่านใน ดี ว อาร์ ดี วาย Price นะครับผมมันเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งเนาะแต่นี้เป็น Soul Harvest นะครับลงสองวิเนาะแล้วก็พวก All Stat สิบแล้วก็ Max เอช พี เอส พี อย่างละ สามเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอเคก็เดี๋ยว test ไปประมาณนี้ละกันนะครับให้เพื่อนๆดูกันว่า damage มันเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะ อ่าเดี๋ยวมาดูคุณสมบัติมันก่อนละกันเนาะครับผมก็คือ อ่า Soul Reaper Shadow Armor นะครับผมก็ เพิ่ม damage ของ Skill S V นะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทุกๆหนึ่งขั้นการอัปเกรดนะครับก็เพิ่ม damage ของ Skill S P A อีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างผม บวกอ่า เก้านะครับ ก็ damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ถ้าไปใส่คู่กับอ่า Soul Reaper Shadow Shoe นะครับผมก็ลด skill cooldown อ่ะลด cooldown skill ของ Soul Harvest ลงสองวิเนาะแล้วก็ถ้าใส่คู่กับ Taekwondo Shadow สองชิ้นนี้นะครับผมก็ได้ All Stat บวกเจ็ดแล้วก็ Max เอช พี เอส พี อีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อมาในส่วนของ Tewando Shadow Weapon นะครับผมก็ เอ เอส พี ดี บวกหนึ่งเนาะแล้วก็ทุกๆหนึ่งขั้นการอัปเกรดนะครับ M เอ็ม เอ ที เค เอ ที เค รวมขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับผมอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าบวกเจ็ดได้ก็ เอ เอส พี ดี บวกหนึ่งนะครับแล้วก็ Max เอช พี เอส พี บวกให้ด้วยเนาะ เอช พี ให้ หนึ่งพัน เอส พี ให้ สองร้อย เนาะ อ่ะในส่วนถ้าเป็นบวกเก้านะครับก็ เอ เอส พี ดี บวกหนึ่งนะครับผม Max เอช พี เอส พี บวกอีกอย่างละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าดีเนาะเพราะว่า อ่าโซลิฟเรานั้นเลือดค่อนข้างต่ำนะอย่างของผมก็เนี่ยแค่ หมื่นหกพัน เองนะครับเจอ อ่าน้องเฟย์นะครับใน จี เอ็ม ที ขว้างขวดทีเดียวนอนเลยนะครับผม น้องขว้างมา สองหมื่น เอ้ยเออ สองหมื่น นะครับเลือดมีแค่นี้นะครับ โอเคต่อมาในเป็น Tewando Shadow Shield นะครับผมก็ เอ็ม เอ ที เค เอ ที เค เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Mitsu Waker นะครับผมทุกๆหนึ่งเวลเนาะก็เพิ่มเฉยทางกายภาพอีก สามเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าเป็น Happy Break นะครับก็ทางเวทมนต์เนาะอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนาะ แล้วก็ ถ้าบวกเจ็ดได้ เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค บวกสองเนาะบวกเก้าก็อีกเพิ่มอีกสามนะครับผมถ้าใส่คู่กับในส่วนถุงมือนะครับก็ All Stat บวกสาม เอช พี เอส พี บวกอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับลดการใช้ ลด เอส พี การใช้สกิลอีกสิบอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของคุณสมบัติมันนะครับที่เราสนใจคือในส่วนของเสื้อเนาะเพราะว่า เราใช้สกิล เอสปา ในการเก็บเวลค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นก็มาเสริม damage เนาะ โอเคในส่วนของคอร์สฟ้าคงไม่ต้องพูดถึงอะไรมากมายนะครับผมก็เสริมของ อ่า สกิลแล้วก็อย่างอื่นอีกนิดนึงนะครับผมก็ที่เรารู้กันเนาะ และ เอส พี แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ในส่วนของอ่านี้เนาะต่อมา อุปกรณ์ผมตามนี้เลยนะครับผมหมวก Phantom เนาะ Phantom บวกสิบเอ็ดนะครับใส่การ์ด อ่าเกรสซานาเล่นะครับผม เพิ่ม damage ของธาตุ Holy เนาะผมก็ไปยืมจากบิชอปอโดรามัสมาเนาะอันเนี้ย คูคาดุยนะครับผมปักทีสเปานะครับอ่า อ๋อเป็นอินสองวิสองรักสามนะครับผมเสื้อเมจิคออ่าไม่ใช่ เสื้อไอสิบเจ็ดจุดหนึ่งไทบีนะครับผมก็ magic สองนะครับผมใส่การ์ด Living Dead อันนี้มากันแตกนะเดี๋ยวอีกอันนึงผมเตรียมไว้แล้วล่ะนะครับผม แล้วก็อ่าคาถาเลนติลุสนะครับผมออฟไม่ดีนะ เอ เอส พี ดี บวกหนึ่งแล้วก็ตีธาตุน้ำแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โลตายแม่บันนี่นะครับผมแล้วก็ อ่ามัฟ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง B type นะครับ off สอง caster หนึ่ง above all นะครับ <coughs> แล้วก็รองเท้าเป็น สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เหมือนกันนะครับผมมี Magic อ่าเป็นฟิกเนาะแล้วก็ Spell Buster นะครับผมแล้วก็การ์ดในแมเมอริตเนาะ โอเค ก็ถุงมือเจาะเวทสองข้างเป็นการ์ดม้าหัวขาดนะครับก็เดี๋ยวลอง test damage ให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าเออมันเป็นขนาดไหนอะไรยังไงกันนะครับ อ้าวแล้วก็ status ละกันนะครับผมเดี๋ยวลืม <coughs> status ตอนนี้นะครับผม เอ จี เก้าสิบ วิ สี่สิบสี่ Int เก้าสิบนะครับแล้วก็ Dex หนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวผมขอตีเทียบกันที่ขนาดใหญ่ละกันเนาะเพราะว่า ประดับผมก็ใส่เป็นขนาดใหญ่จะได้เห็นความแตกต่างชัดเจนมากขึ้นนะครับผมว่าเป็นยังไงนะยิงสิบครั้งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเป็น ค่าเฉลี่ยให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่ามันเป็นมากน้อยขนาดไหนเนาะ แล้วถ้าผิดพลาดอะไรเงี้ยก็ต้องขออภัยนะ โอเคเดี๋ยวผมขอ รอ Soul Harvest มันหมดแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคอ่ะ เนาะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนธาตุเป็นธาตุโอรี่นะครับปึ๊บเนาะแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับผมคอร์สฟ้าคอร์สฟรีเนาะยิงเข้าไปครั้งที่หนึ่ง damage เท่าไหร่นะครับสองหนึ่งหนึ่งเนาะ โอเคครั้งที่สองนะครับผมสองศูนย์หกนะครับครั้งที่สามนะครับผมอ๋อกดผิด <laughs> โอเค ครั้งที่สามนะครับสองหนึ่งห้านะครับ ก็ ครั้งที่สี่นะครับผม สองศูนย์เจ็ดนะครับครั้งที่ห้านะครับผมสองหนึ่งเจ็ดนะครับครั้งที่หก ครับสองหนึ่งสองเนาะ ครั้งที่หกนะครับครั้งที่เจ็ดนะครับผม โอเค สองหนึ่งหนึ่งนะครับเมื่อกี้เน็ตกระตุกนี่ครับสองหนึ่งหนึ่งครั้งที่เจ็ดครั้งที่แปดนะครับผม สองสามห้านะครับ ครั้งที่เก้านะครับผมปั๊บสองหนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับผมปั๊บ สองหนึ่งหนึ่งนะครับผม damage เฉลี่ยอยู่ที่ สองหนึ่งสามจุดหก นะครับสำหรับคอร์สแจกฟรีนะครับผมต่อมาเดี๋ยวเป็น คอร์สอันนี้เนาะ สวีปนะครับผมแล้วเราก็แตกเซตเพิ่มเติมนะครับว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างเนาะมาเดี๋ยวดูกันนะครับ โอเค ยิงครั้งที่หนึ่งครับผมป๊าบสามหนึ่งแปดนะครับ ครั้งที่สองเนาะปั๊บสองเก้าสองนะครับแล้วก็ครั้งที่สามนะครับผมสามสองเจ็ดนะครับครั้งที่สี่นะครับ สองเจ็ดเก้านะครับครั้งที่ห้านะครับผมสามหนึ่งสองนะครับ ครั้งที่หกนะครับผมปั๊บสามหนึ่งศูนย์นะครับ เจ็ดนะครับผม อะไรวะสองแปดสาม สองแปดสามนะครับเดี๋ยวผมรอ Spellbuster หมดแป๊บหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดต่อไปก็ครั้งที่แปดนะครับผม สองแปดหกเนาะสองแปดหกนะครับครั้ง ก็สามศูนย์สี่นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งสุดท้ายนะครับเปี้ยงเข้าไป สามหนึ่งศูนย์นะครับ damage เฉลี่ยอยู่ที่ สามศูนย์สองจุดหนึ่งนะครับห่างจากเมื่อกี้ไปก็ เกือบ เกือบแสนนะครับก็ damage เฉลี่ยเมื่อกี้เท่าไหร่นะ สองหนึ่งสามจุดหกเนาะ สองหนึ่งสามจุดหกนะครับห่างกันประมาณ แปดหมื่นห้าพัน นะครับผมก็ ถ้าตีคร่าวๆก็คือขึ้นมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถือว่าเยอะอยู่นะแต่ว่าอย่างที่เห็นกันนะครับคือ มันอาจจะแรงขึ้นจากประดับด้วยเนาะมีประดับแล้วก็มีของอ่ารองเท้าออเรียสนะครับดังนั้นก็อาจจะถ้าใส่เป็นแค่ครบเซตแล้วก็ประดับอาจจะใช้เป็นประดับบิสเนาะอาจจะ damage เบาลงกว่านี้นิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมมีไอตัว ตีขนาดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะนะครับ นะก็อาจจะ damage เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่า ถ้าเราอยากเอา damage เนาะในส่วนของ อ่าโซลิฟนะครับผมก็ประดับก็แนะนำเป็นประดับตีขนาดละกันนะในในในความคิดของผมนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้นะครับแต่เพื่อนๆว่าอยากเห็นแบบเซตจัดตักจัดเต็มของพี่จังเลยนะครับผมก็เปลี่ยนเสื้อนะครับอ่ะผมเตรียมมาแล้วนะครับเป็น เหมือนกันนะครับเสื้อ type เดียวกัน op เดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นการ์ดแอมดาเวียสนั่นเองนะครับก็ เดี๋ยวลอง test damage ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ คงไม่ทำเป็น damage เฉลี่ยให้ดูนะอันนี้ดูกันเลยนะครับว่ามันขนาดไหนนะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตีเก็บ soul นิดหนึ่งชึบชึบชึบโอเค แล้วก็ อันนี้นะครับผม ยิงเข้าไปปั๊บอ่ะกดผิด skill ปุ๊บอ่ะ สามห้าสามสองนะครับสามศูนย์เจ็ดนะครับสามหนึ่งห้านะครับสามสองห้านะครับ เนาะเนี่ยก็ damage เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับผม ก็ถ้าคิดง่ายๆก็คืออยู่แถบเลขสามหมดเลยนะครับ ถ้าใส่การ์ดวอตเข้ามาเนาะ เมื่อกี้ถ้าเป็นเสื้อ Living Dead มันก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ สามแสน สองแสนกว่าๆเนาะ สองแสนแปดถึงประมาณสามแสนนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็มีปัญหาเรื่องเลือดเนาะ เรื่อง เอช พี การลดของมันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผม เดี๋ยวไว้มี ถ้าเป็นแบบว่าครบเซตเรื่องเรื่องรองเท้าอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมค่อยมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะ พอดีผมไม่ได้ทำไว้นะครับ เพราะว่าคุณสมบัติมันก็แค่ลด cooldown ของ skill Soul Harvest เนาะ ผมก็เลยไม่ได้สนใจ แต่ว่า อ่า ถ้ามาใส่ครบคู่เนี่ย มันก็จะมีเรื่องของไอตัวของ Max เอช พี เอส พี เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนิดนึงนะครับ รวมไปถึงเรื่องของ All Stat เนาะ ก็เป็น All Stat บวกสิบให้นะครับ โอเค ก็ไว้ถ้าผมมีงบแล้วได้ทำนะครับ แล้วต้องบอกก่อนว่าแล้วได้ทำนะครับ ไม่แน่ใจจะทำหรือเปล่านะ ก็ยังไงเดี๋ยวผมเอามา test ให้เพื่อนๆดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค ก็สำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูกันครับ ก็เป็นกำลังใจ ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่อง PongsadhornChannel นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ หรือใครเข้ามารู้สึก เอ้ย ยังไม่ใช่ ยังไม่ชอบนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยเข้ามาก็ยังดี ก็ดีใจแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ